องไฟแล้ว detail งานเขาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่คะ detail งานเขาจะเป็นสีเขียวฉ่ำแบบนี้เลย เป็นงานหยกพอถ้าแบบไม่ส่องไฟจะเป็นโทนดำๆด้านหลังจะเป็นงานแกะ ด้านหลังเขาจะเป็นงานแกะ12นักษัตริย์นะคะชวดหนูฉลูวัว มะเมียมะแม่มะโรงมะเสง มีต่างๆนานาเลยค่ะพี่คะมีหลากหลายเลย ก็จะเป็นงานแกะองค์พระพิฆเนศนะองค์นี้สวยมากลูกค้าที่นับถือเป็นองค์พระพิฆเนศนะแนะนำเลยองค์นี้สวยฉ่ำ องค์นี้สวยฉ่ำเลยค่ะองค์นี้สวยฉ่ำเลย ลูกค้าชื่นชอบอยากรับชมเป็นงานแบบไหนประมาณไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะ ขอรับชมตอนนี้ก็ได้รับชมตอนนี้เลยค่ะพี่คะขอรับชมตอนนี้ก็ได้รับชมตอนนี้เลยเนาะ ชื่นชอบชื่นชมอยากรับชมเป็นงานประมาณไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะ คุณพี่เฮียเอสวัสดีค่ะพี่